นายกฝากความห่วงใยแม่ค้าถูกลิงทำร้ายกรมอุทยานจ่อทบทวนเกณฑ์ช่วยเหลือ นายกรัฐมนตรีฝากความห่วงใยถึงแม่ค้าถูกลิงทำร้ายขณะที่กรมอุทยานจ่อทบทวนเกณฑ์ช่วยเหลือกรณีลิงทำร้ายคน ความคืบหน้ากรณีนางสาววริกันตากาญจนสินเมธาหรืออ้อมอายุ 37 ปีชาวบ้านตำบลถนนใหญ่อำเภอเมืองลพบุรีที่มาขายของตลาดนัดคนเดินสวนราชานุสรณ์ถูกลิงทำร้ายช่วงค่ำของวันที่ 6 มีนาคมที่ผ่านมาได้รับบาดเจ็บเข่าหลุดและสะโพกช้ำนั้น โดยเมื่อบ่ายวันนี้นายจำเริญสลชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เดินทางไปที่บ้านของนางสาววริกันตาผู้ที่ถูกลิงแย่งอาหารได้รับบาดเจ็บพร้อมกันนี้ได้นำความห่วงใยของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ทางเลขานายกรัฐมนตรีแจ้งผ่านตนมารวมทั้งได้สอบถามถึงอาการของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและยังได้มอบกระเช้าและเงินสดให้เป็นกำลังใจ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังได้สอบถามถึงความคืบหน้าของการดำเนินการก่อสร้างปรับปรุงสวนลิงลพบุรีซึ่งจะได้มีนโยบายนำลิงไปทำหมันและควบคุมประชากรลิงด้วย ทั้งนี้นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีฟันธงว่าจะต้องแก้กฎหมายเท่านั้นและต้องให้ทางท้องถิ่นเข้าไปดำเนินการได้หากต้องรอเจ้าหน้าที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็คงจะแก้ลำบาก ทั้งนี้เพราะมีเจ้าหน้าที่จำนวนน้อยงบประมาณที่จำกัดถ้าท้องถิ่นดำเนินการได้ก็จะสามารถตั้งงบประมาณเข้ามาแก้ปัญหาได้เร็ว ขณะที่ในจุดที่เกิดเหตุวันนี้ทางสำนักงานเทศบาลเมืองเมืองบุรีก็ได้จัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เข้าไปดูเรื่องไฟส่องสว่างแล้ว ขณะที่นายเผด็จลายทองผอ.สำนักอนุรักษ์กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวว่าการช่วยเหลือเยียวยาจากสัตว์ป่าถูกทำร้ายกรมอุทยานได้กำหนดหลักเกณฑ์ไว้เฉพาะช้างป่ากับกระทิงเท่านั้นซึ่งลิงยังไม่ได้ถูกบรรจุอยู่ในหลักเกณฑ์การช่วยเหลือดังกล่าวแต่นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานได้เร่งแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างต่อเนื่องและมีแนวคิดที่จะนำลิงอยู่ในหลักเกณฑ์การช่วยเหลือด้วยนายเผด็จกล่าวต่อว่าการทำหลักเกณฑ์ของลิงจะแตกต่างกับช้างป่าและกระทิงค่อนข้างมาก เนื่องจากปัจจุบันลิงแสมซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองได้ออกมาจากธรรมชาติและมาอาศัยอยู่ในตัวเมืองสร้างความเสียหายให้กับพี่น้องประชาชนได้ตลอดเวลาดังนั้นการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ช่วยเหลือในแต่ละกรณีจะค่อนข้างยากเช่นหากโดนลิงทำร้ายร่างกายจะต้องมีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดหรือคลิปวิดีโอและไม่เป็นการไปยั่วยุรังแกล้งก่อนคือไม่เอาตัวเข้าไปเสี่ยงกับสัตว์ป่า ที่ผ่านมามีการร้องเรียนเรื่องลิงที่สร้างความปั่นป่วนมาตลอดกรมอุทยานได้พยายามแก้ปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการควบคุมจำนวนประชากรลิงแต่การปลดลิงออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองไม่ใช่ทางแก้ปัญหาหากปลดลิงออกจากการคุ้มครองแล้วคนจะทำอะไรกับลิงบ้างอาจจะทำร้ายลิงจนถึงขั้นตายปัจจุบันมีการลักลอบลิงส่งออกต่างประเทศเพื่อเป็นสัตว์ทดลองหรือแม้กระทั่งนำไปบริโภคตามความเชื่อต่างๆดังนั้นการปลดลิงออกจากสัตว์ป่าคุ้มครองจะมีมูลค่าความสูญเสียของลิงที่ประเมินไม่ได้ สิ่งสำคัญคือความร่วมมือระหว่างกรมอุทยานและท้องถิ่น ในการหาแนวร่วมในทิศทางเดียวกันจับทำหมันเพื่อควบคุมประชากรลิง จากการสำรวจประชากรลิงในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเมื่อปี 2561 พบมีประชากรลิงทั้งหมด 9,324 ตัวและในปี 2566 มีจำนวนลดลงเหลือ 5,709 ตัว โดยในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองบุรีมีประมาณ 2,206 ตัวซึ่งกรมอุทยานได้ดำเนินโครงการทำหมันลิงทั้งเพศผู้และเพศเมียอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2557 จนถึงปัจจุบันสามารถทำหมันลิงในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้ทั้งหมด 5,135 ตัวโดยเป็นลิงในเขตเทศบาลเมืองบุรี 2,757 ตัวซึ่งจะมีการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนอันเกิดจากลิงอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดจำนวนประชากรลิงในอนาคต